สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดนะ ฮานอยกาชาดของ กาชาดของวันที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดแชร์ด้วยนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ1 2 3นะขอเน้นที่2กับ3นะครับ2 5 5 2 3 5 5 3 2 6 6 2 3 6 6 3 2 7 7 2 3 7 7 3 2 8 8 2 3 8 8 3 2 1 1 2 2 1 1 2 3 1 1 3นะครับตามนี้นะครับ อันนี้เข้ามานะครับ เรามาเน้นส่วนข้างบนนี่แหละเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันคราวนี้ ขอเน้นที่3แล้วกันนะครับ3ส่วนท้ายเนี่ยนะครับอันนี้สีเหลืองคือเด่นนะครับ ส่วนอันนี้คือวินนะครับวินนะครับ เน้นที่3แล้วก็จับที่3สำหรับนักรูดนักวิ่งนะ นักรูดนักวิ่ง มีรูดมีวิ่งมีเจาะนะครับอันนี้มีเจาะ อันนี้รูดวิ่งรูดวิ่งอันนี้วินนะครับ3อย่าง4อย่างนะให้เอาอย่างเดียวอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดนะครับอันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวท่านอยู่เนาะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ครับวันนี้ก็ตามนี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ